الحمد لله رب العالمين أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعلنا للناس خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لمن تمسك بها خير اسمه وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله ربه للعالمين رحمة وفوض إليه بيان الأمور المهمة وآتاه بجوامع الكلم اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمي الهاشمي القرشي وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما يكونان لنا نورا في كل ظلمة. أما بعد فيا أيها الإخوة المسلمون اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين ولا تكونوا من المعتدين. لقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة عجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่มาร่วมกันละหมาดจุมอะห์ทุกๆท่านครับ อันที่จริงแล้วความตายนั้นเป็นสัจธรรมไม่มีทางหนีไม่มีทางหลุดพ้น ทุกชีวิตจำต้องได้ลิ้มรสชาติ ไม่อาจที่จะล่าช้าหรือไม่อาจที่จะเร่งให้มาก่อนเวลาดังมีพระดำรัสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าวะลิกุลลิอุมมะตินอาญะลุน และสำหรับแต่ละประชาชาตินั้นมีกำหนดเวลากล่าวคือเวลาแห่งการสิ้นสุด ฟะอิซาจาอาญะลุฮุม ครั้นเมื่อเวลาของพวกเขามาถึง คือเวลาแห่งการดับสูญ ลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมูน พวกเขาก็จะ ร้องขอให้ล่าช้าไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้ และจะขอให้เร็วขึ้นอีกชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้ ทุกคนจำต้องตระหนักให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าเราต้องตาย เราใช้ชีวิตในเรื่องของคุณงามความดีในทุกๆวันนี้ก็เพื่อที่จะเอามาเป็นเสบียงตอนตาย เราจะเปล่าเปลี่ยวอยู่คนเดียวในหลุมสุสาน ท่านพี่น้องที่เคารพครับ กุโบร์ หลุมสุสานเนี่ย คือสถานที่แรกหรือที่พำนักที่แรกแห่งโลกหน้าอาคิเราะห์ ทุกคนจะต้องมาพำนักที่นี่ ภายหลังจากที่เสียชีวิต ภายหลังจากที่วิญญาณออกจากร่าง ภายหลังจากที่เขาได้พลัดพรากจากครอบครัว มิตรสหายและคนรักตลอดกาล ซึ่งมีรายงานจากท่านอุสมาน บุตรของท่านอัฟฟาน ท่านได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงมีพระพจนาถว่าอินนัลกอบรออัวลุมานาซิลิลอาคิเราะห์ อันที่จริงแล้ว หลุมสุสานนั้น คือสถานที่พำนักที่แรกของบรรดาสถานที่ต่างๆที่ผู้ศรัทธาจะต้องไป ฟาอินนาจามินฮูฟามาบะดะฮูไอซารุมินฮู ดังนั้นหากเขาปลอดภัยจากการถูกลงทันในหลุมฝังศพ หนทางต่อไปนี้ที่เขาจะต้องไป เขาจะได้รับความสว่างไสว ในทุกๆสถานที่ ทุกขั้นตอน ที่เขาจะต้องผ่านเช่นการฟื้นคืนการสอบสวนการข้ามผ่านสะพานซิรอตัลมุสตะกีม จนกระทั่ง การเข้าสวรรค์ก็ด้วย จะเป็นเรื่องที่ง่ายดายและเบาบาง ฟะอิลลัมจันยุมินฮูฟะมาบะดะฮูอะชัดดุมินฮู ฉะนั้น หากเขาไม่ปลอดภัยล่ะ คือเขาถูกลงโทษ เส้นทางต่อจากนี้ไปของคนคนนี้ก็จะลำบาก และจะโดนลงโทษมากขึ้น และจะหนักหน่วงมากขึ้น ศรัทธาชนที่เคารพครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พรรณนาและได้จัดแบ่ง กุโบร์ไว้สองแบบ ซึ่งท่านได้มีพระพจนาถว่า อัลกอบรุเราดอตุนมินริยาดินญันนะห์ เอาฮุฟรอตุนมินฮุฟารินนาร์ กุโบร์นั้นคืออุทยานหนึ่งจากบรรดาอุทยานของสวรรค์ หรือมันอาจเป็นขุมนรกย่อมย่อม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แบ่งหลุมฝังศพออกเป็นสองรูปแบบ แบบที่หนึ่งสำหรับผู้ที่ได้รับความผาสุก ส่วนแบบที่สองสำหรับผู้ที่จะถูกลงโทษ บุคคลใดที่กุโบร์ของเขาเป็นดั่งอุทยานสวรรค์เป็นสวรรค์ที่มาอยู่ในหลุมฝังศพ เขาก็จะได้รับความผาสุกนานับประการอาทิเช่น เขาจะมีความผาสุก เขาจะมีความสุขใจ อยู่กับการที่เขามองไปยังที่พำนักของเขาในสวรรค์ อันเนื่องมาจากอัลลอฮ์จะเปิดประตูสวรรค์ให้เขาได้แสวงหาความสุขโดยการมองเข้าไปในที่พำนักของเขา เขาจะได้ชื่นใจกับการสูดดมกลิ่นหอมที่มาจากสวรรค์ในตอนที่ประตูสวรรค์เปิดให้มอง เขาจะได้สวมเสื้อผ้าที่เป็นอาภรณ์สวรรค์ เขาจะไม่อึดอัดไม่มืดมิดเพราะกุโบร์เขาจะกว้างขวางสุดลูกหูลูกตา แล้วความสว่างไสวก็จะปรากฏขึ้นจากเรือนร่างของเขาเอง เขาจะปรารถนาให้วันกิยามะห์อุบัติขึ้น เพราะเขาจะได้เข้าไปพำนักในสวงสวรรค์ ตลอดกาลอันเนื่องมาจากว่ามาลาอิกัตมาแจ้งข่าวให้กับเขาฟังอยู่เรื่อยว่าเขานั้นคือชาวสวรรค์ แต่กลับกันนะครับหากใครที่กูโบร์ของเขาเป็นดั่งขุมนรก เขาก็จะถูกทรมานอย่างรุนแรง ถูกทรมานดั่งขุมนรกดีๆเลย ซึ่งการทรมานนี้ไม่สามารถอดทนได้ จะอึดแค่ไหนจะแข็งแรงมากเท่าใด ก็จะต้องทรมานทรกรรมไปตลอด ขออัลเลาะห์คุ้มครองพวกเราทุกคนให้ปลอดภัยจากการเจอกูโบร์แบบนี้ ซึ่งคนที่จะอยู่ในกูโบร์แบบนี้เขาจะต้องเจอกับบทลงโทษและการทรมานมากมาย เช่นเขาจะถูกกูโบบีบรัด เขาจะถูกอสรพิษนรกกัดต่อย เขาจะถูกตีด้วยค้อนอันมโหฬาร เขาจะถูกทุบหัวด้วยก้อนหิน เขาจะทรมานด้วยกับการที่เขาจะต้องมองไปยังที่พำนักของเขาในนรก แล้วก็ฝันลมๆแล้งๆว่าขออย่าให้วันกิยามะห์มาเลย เขาจะทุรนทุรายอยู่กับเสื้อผ้า ของเขาที่เป็นไฟนรกและพื้นที่อยู่ก็จะถูกปูรองด้วยกับไฟนรก เขาจะจมอยู่กับน้ำเหลืองน้ำหนองและเลือดที่เน่าเหม็น แล้วก็ยังสูดดมกลิ่นเหม็นเน่าพวกนี้ไปตลอด ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ คำสอนนี้ คือคำเตือนและคำขู่สำหรับบุคคลที่ไม่ภักดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยำเกรงต่อพระองค์กระทำตัวไม่อยู่ในคันลองของศาสนา ความดีไม่มีมีแต่บาปมีแต่กรรม แต่คำสอนนี้ก็เป็น ข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาภักดีและยำเกรงต่อพระองค์กระทำตัวอยู่ในกรอบของศาสนาแสวงหาวิชาความรู้เพื่อนำมาปฏิบัติ ขยันกักตุนเสบียงความดีจนมั่งคั่งระมัดระวังตัวไม่ทำผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและละเมิดเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะเขาทราบดีว่าไม่มีอะไรช่วยเหลือเขาได้ในขณะที่เขาอยู่ในหลุมสุสาน เว้นเสียแต่อามานอิบาดะห์เท่านั้น เราจึงต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ในขณะที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่เพราะเมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วเราไม่สามารถที่จะทำอามานอิบาดะห์ใดได้อีก แล้วทำไว้แค่ไหน ก็เอาผลบุญไปได้แค่นั้น เราตัดขาดจากโลกนี้แล้ว ศรัทธาชนที่เคารพครับ แต่ยังมีความดีบางประการที่ถึงแม้เราตายไปเราก็ยังได้รับผลบุญอยู่ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงมีพระพจนาถว่า อิซามาตับนุอาดามะ เมื่อมนุษย์ได้ตายลงไปอิงกอตออามาลูฮูอิลลามินซาลาส อามานอิบาดะห์ของเขาก็จะยุติลงยกเว้น3เรื่อง คือจะไม่สามารถปฏิบัติจะไม่สามารถเติมเต็มได้อีกแล้วหากเขาเป็นคนดีความดีก็จะสถิตและเสถียรอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละ แต่ถ้าหากเขาเป็นคนไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว คุณงามความดี ก็จะไม่ไปถึงเขา เว้นเสียแต่ถ้าเขาทำความดี3เรื่องนี้ไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผลบุญจะหลั่งไหลไปที่เขาไม่มีที่สิ้นสุด ซอดะกอตินจาริยะติน การทำบริจาคที่เขาจะได้รับผลบุญไปตลอดนั่นก็คือการทำวะกัฟ สร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนสอนศาสนา ซ่อมบำรุงมัสยิดปรับปรุงโรงเรียนสอนศาสนาหรือถมดินกุโบร์เพื่อรับรองผู้วายชนในตำบลเป็นต้น วาอิลมินยุนตะฟาอุบิฮี วิชาความรู้ที่ยังประโยชน์ ผู้รับฟังความรู้เอาไปใช้ ผู้สอนก็ได้รับผลบุญด้วยแม้นจะลาจากดุนยาไปแล้ว วะวะละดินซอลิฮินยะดะอูละ ลูกที่ดี ลูกที่ปฏิบัติผลงานดี ที่คอยขอดุอาให้ หากใครก็ตามที่มีสามประการนี้ หรือมีโอกาสที่จะได้ทำสามเรื่องนี้ ก็ขอให้จงรักษา และทำมันให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไปเก็บกินผลบุญในยามที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว มันอามิลซอลิฮัมฟะลินัฟซิฮ์วะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิศ็อลลามินลิลอาบีดอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลำยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุสศะมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาฮาซันนบีลอากิบิลฮาชิรวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะซุนนะตะฮูวะฮตะดาบิฮะดีฮิอิลายอมิดดีน อัมมาบะดูฟะยาอัยยูฮัลอิควะตุลมุมินูนอิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะกะอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนา วะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนอัลลอฮุมมะญะอัลกับรนาเราดะตัมมินริยาดิลญันนะฮ์วะลาตัจอัลกับรนาคุฟรตัมมินคุฟรินนีรอน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบานวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยียะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอาซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูนกูมูอิลาจุมอะติกุมยัรฮัมกุมุลลอฮ์